โทรคุย สอง นาทีถูกหลอกดูดเงินจนเกลี้ยงบัญชี สามารถทำได้หรือไม่ในยุคนี้ คนเชื่อว่ามันสามารถทำได้ไหมนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อย ส่วนรายละเอียดเป็นยังไงดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังค่ะสวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังใหญ่โตกันเลย แล้วก็เป็นที่น่ากังวลนะคะ พร้อมกับสะท้อนพิษภัยของมิจฉาชีพยุคใหม่นะคะ เมื่อสามสิบวันมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีอดีตแก๊งคอลเซ็นเตอร์รายหนึ่งนะออกมาแฉกลโกง วิธีหลอกโอนเงินของผู้ที่รู้เท่าไม่ถึงการนะคะ เพียงแค่คุยกับเหยื่อแค่สองนาทีนะคะ รู้อีกทีก็คือเงินหายเกลี้ยงบัญชี โดยใช้สารพัดวิธีการพูดคุยกับผู้เสียหายนะคะ เพื่อหลอกให้ยืนยันชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิดไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงบ้านเลขที่แล้วก็เลขที่เอ่อเลขบัญชีธนาคารนะ ก่อนส่งเสียงให้เจ้าหน้าที่คนจีนอีกรายนะคะ ใช้เครื่องดูดเงินหรือทำการแฮ็กเงินออกจากบัญชีธนาคารของเหยื่อก็คือจนหมดเกลี้ยงแบบไม่รู้ตัวกันเลยนะคะ อีกทั้งอดีตมิจฉาชีพคนดังกล่าวนะคะ ก็ยังให้ข้อมูลว่าที่ผ่านมาคนที่ตกเป็นเหยื่อส่วนใหญ่มักเป็นข้าราชการระดับสูงนะคะ บางก็เป็นข้าราชการวัยเกษียณแล้วก็นักธุรกิจโดยสุ่มเลือกเอานะ คนที่มีเงินอยู่ในบัญชีราวๆสองล้านบาทขึ้นไปเท่านั้น ซึ่งรายชื่อดังกล่าวนะคะ ก็ได้มาจากการซื้อมาจากธนาคารของรัฐอีกทอดหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อมูลข้างต้นเรียกว่าสร้างความหวาดผวานะคะ ให้กับคนไทยทั่วไปนะคะ พร้อมกับตั้งคำถามว่าเป็นจริงหรือไม่ที่เพียงเพราะเราแบบพูดคุยโทรศัพท์กับคนแปลกหน้าแค่สองนาทีก็ทำให้เงินหายได้นั่นเองค่ะ สมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ยืนยันว่าใช้เสียงโอนเงินไม่มีจริงนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะ ก็มีการออกมาชี้แจงแล้วนะคะ ถึงข่าวแก๊งดูดเงินนะคะ โดยยืนยันว่าปัจจุบันยังไม่มีระบบที่สามารถใช้เสียงในการยืนยันตัวตนเพื่อโอนเงินได้ พร้อมกับใจความสำคัญดังนี้เลยนะคะ ศูนย์ประสานงานด้านความมั่นคงปลอดภัยเทคโนโลยีสารสนเทศ ภาคการธนาคารภายใต้สมาคมแห่งประเทศไทย และธนาคารสมาชิก ขอชี้แจงกรณีที่มีข่าวการดูดเงินเพียงการโทรคุย เอ่อ พูดคุย สอง นาทีโดยไม่ต้องกดลิงก์ว่าปัจจุบันธนาคารได้มีการปัจจุบันธนาคารไม่มีการใช้เสียงในการยืนยันตัวตนเพื่อโอนเงิน ดังนั้นเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง และยังไม่พบเหตุการณ์ความเสียหายเกิดขึ้นจากกรณีดังกล่าว ขอให้ประชาชนนั้นอย่าตื่นตระหนก ระบบของธนาคารมีการป้องกันและพัฒนาพิสูจน์ยืนยันตัวตนอย่างต่อเนื่อง เช่น มาตรการให้ยืนยันตัวตนผ่านการสแกนหน้าควบคุมกับข้อมูลส่วนบุคคล และรวมถึงการกำหนดวงเงินในการทำธุรกรรม นอกจากนี้สมาคมธนาคารไทยรวมถึงธนาคารสมาชิก ได้ให้ความสำคัญกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าทุกคน พร้อมปฏิบัติตามข้อกำหนดของกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อความปลอดภัยในการใช้บริการธนาคารและสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าและประชาชนอย่างไรก็ดี ประชาชนก็ต้องพึงระวัง อันนี้ก็เป็นคำกล่าวนะคะคำประกาศของ สมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะ ก็ได้ออกมีการออกมาประกาศนะว่า ให้ระวังนะหนึ่งก็คือไม่ดาวน์โหลด รวมถึงกดลิงก์ใดๆจากโดยเฉพาะบุคคลที่ไม่รู้จักนะคะสองสแกนหน้ากับโปรแกรมจากแหล่งอื่นๆนอกเหนือจากแหล่งที่ได้รับการควบคุมและรับรองความปลอดภัย จากผู้พัฒนาระบบปฏิบัติการที่เป็น Official Store นะคะสามคือเมื่อรู้ตัวหรือว่าสงสัยกำลังคุยกับมิจฉาชีพ ไม่แนะนำให้คุยต่อ เพราะอาจจะหลงเชื่อมิจฉาชีพ เนื่องจากมิจฉาชีพอาจมีข้อมูลจริงทำให้พูดคุยแล้วยิ่งหลงเชื่อ สี่ หากสงสัยให้โทรสอบถามที่เบอร์ทางการของหน่วยงานโดยตรง หากลูกค้าหรือของธนาคารพบธุรกรรมผิดปกติเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว หรือว่ามีข้อสงสัยให้รีบโทรที่ call center ของธนาคารหรือสาขาที่ลูกค้านั้นนะคะ สามารถใช้งานได้ทันทีเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ พี่ป้าน้าอาคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ว่าสามารถเป็นไปได้ไหมแต่ก็สมาคมธนาคารไทยของประเทศไทยนะคะ ก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะว่าไม่สามารถสั่งการโอนเงินหรือว่ายืนยันตัวตนได้ด้วยเสียงนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามความคิดเห็นเรื่องใดเดี๋ยวให้บุ๋มตามข่าวเรื่องไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ